สวัสดีครับ ให้เบิ่งน้ำครับ ให้เบิ่งน้ำ ปั๊มซัมเมอร์รีวาโต 750 วัตต์ 1 แรงนะครับ ท่อออก 2 นิ้วนะครับ อันนี้แดดกำลังกล้านะครับ ตอนนี้ประมาณกับ 11 โมง ประมาณ 11 โมงนะครับ ตอนนี้ ท่อออก 2 นิ้วนะครับ ให้เบิ่งรอบครับ ท่อออก 2 นิ้วแล้วก็หย่อนท่อเลิก หย่อนท่ออยู่ 6 ท่อนนะครับ แผงโมโนครับ สามแผง มาจากสองบริษัทครับ สองแผงหนึ่ง 370 วัตต์ อีกแผงหนึ่ง 340 วัตต์ครับ เอาเบิ่งไฟครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ 787 รอบนะครับ อยู่ที่ 2,540 โวลต์นะครับ 96.4 โวลต์ แอมป์ 8.3 นะครับ ปั๊มกล่องควบคุมรีเบโตนะครับ นี่สายล่อฟ้าเรียบร้อยนะครับ 2,560 2,560 นะครับ กำลังมาสังเกตน้ำครับ ความแฮงของน้ำเนี่ย คงที่บ่นะครับ บาดาลติด บ่อบาดาลที่เจาะไปนะครับ ความลึกของบาดาล อยู่ที่ 29 เมตรนะครับ ตามที่ช่างเจาะบาดาล เพิ่น ได้บอกไว้นะครับ ท่อ กัน พังนะครับ 5 นิ้วนะครับ ท่อกันพัง 5 นิ้ว เมื่อวานก็เปิดเบิดมื้อนะครับ น้ำออก ตั้งแต่ 7 โมงครึ่งนะครับ 7 โมงครึ่งเกือบ 8 โมงนะครับ จนถึง 4 โมงนะครับ 4 โมงครึ่งนะครับ ก็หยุดครับ ตอนเช้านี่มาบ่ทันครับ มื้อเช้านี่มาบ่ทัน ว่าน้ำมันแฮง ว่าน้ำมันเริ่ม ไหลตอนจักโมงนะครับ ไหลก่อนเพราะว่า ออกมาช้านะครับ โอเคครับ อันนี้ บันทึกแล้วก็ อัพไว้ถ้าเบิ่งนะครับ เพื่อ จะได้รู้ว่าความแรงของน้ำเนี่ย สิแฮงหรือสิลดกว่านี้นะครับ จะเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ